ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณเวลาค่ะ โดยเราจะให้ประเทศไทยนะคะ อยู่ที่เวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ แล้วเราก็จะมาหานะคะว่าประเทศญี่ปุ่นห่างจากประเทศไทยเป็นเวลากี่ชั่วโมงนะคะ ค่ะ เราจะให้ประเทศไทยนะคะอยู่ที่ เก้าสิบแปด องศาตะวันตกค่ะ และประเทศญี่ปุ่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาตะวันตกค่ะ จากนั้นนะคะ นำ E ญี่ปุ่นลบด้วย E ไทยค่ะ หรือเรียกว่าตะวันตกค่ะ ค่ะ ก็จะได้ญี่ปุ่นนะคะเป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ องศาลบด้วยไทยนะคะ เก้าสิบแปด องศาค่ะ จะได้เป็น สี่สิบสอง นะคะ ค่ะ จากนั้นนะคะนำไปคูณด้วย สี่ นะคะ เพื่อที่จะให้ออกมาเป็นนาทีนะคะ เราก็จะนำสี่สิบสองคูณสี่ค่ะ จะได้เป็น หนึ่งร้อยหกสิบแปด มีหน่วยเป็นนาทีค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำมาแปลเป็นชั่วโมงนะคะ จะได้เวลาเป็น สองชั่วโมง สี่สิบแปด นาทีค่ะ ค่ะ ดังนั้นญี่ปุ่นจึงเป็นเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบแปด นาทีค่ะ